มาดู110ครับเข้าธงแล้ว สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับตอนนี้ผมอยู่ที่หลุม13 พา4นะครับ375หลาที่สนาม รอยัลฮิลครับวิวด้านหลังสวยมากเลยครับ layout จะแบ่งออกเป็น2เฟเวย์นะครับจะยากหน่อยระยะ375หลาถ้าตี200นิดๆก็น่าจะขึ้นประมาณ100 140นะครับเดี๋ยวลองดูเพราะว่าถ้าตกน้ำน่าจะมี27ครับผมว่าน่าจะตกถ้าตีไม้3ก็จะเสี่ยงไปหน่อย มันอาจจะไหลแล้ววิ่งตกได้ ผมเลือกไฮบริดอะครับ ผมเล็งไป ขวาของบ่อทรายซ้ายนะครับ โอเค ขวาของบ่อทรายซ้ายเป๊ะ น่าจะเหลือประมาณ150 140เดี๋ยวไปดูครับ ดูช็อต2ครับช็อต2ระยะประมาณ145หลาครับ มีตามลมนิดนึงนะครับ จริงๆ145ตอนแรกมันมีทวนลมครับประมาณ ผมก็เลยหยิบเหล็ก9มาตี แต่ตอนนี้ลมมันเปลี่ยนแล้วครับ ลมมันเป็นลักษณะของตามลมแล้ว ต้องเปลี่ยนเหล็กตีละ145ตามลมผมเลือก pitching wedge มาตีนะครับ กีมาอยู่แอ่งหน่อย ขึ้นขวาน่าจะปลอดภัยเพราะธงปักริมซ้าย โอเคเหมือนจะ on โอเค on อยู่แต่ on ไกลหน่อยปะ มีโอกาสได้พัตเบอร์ดี้ครับระยะประมาณ7หลา เป็นลายทางขึ้นครับเพราะเขาอยู่ฝั่งนี้ครับแล้วก็เขาอีกลูกนึงอยู่ฝั่งนี้เป็น พัตทางขึ้น ลาย side hill ครับ ให้ลายขวาประมาณ2หลุม อ๋อไม่เลี้ยวเลย โอเค จะจบพา โอเคหลุมนี้พาครับ มาถึงหลุม14พา4ครับ420หลาที่รอยัลฮิลครับ หลุมนี้ layout ตีขึ้นเขาทั้งหมดเลยครับมีบ่อทรายอยู่ด้านหน้าครับแต่ระยะเราข้ามอยู่แล้วมีต้นไม้ที่อยู่ด้านซ้ายของเฟเวย์นิดนึงครับจะเป็นอุปสรรคหน่อย เพราะว่าถ้าเราตีไปด้านซ้ายถ้าลูกเราไปอยู่หลังต้นไม้ก็จะขึ้นยากหน่อยเราเล็งไปขวาของต้นไม้เลยครับ แต่ว่ามีน้ำขวา ไม่น่าไปครับ เล็งขวาของต้นไม้ใหญ่นะครับ ไปขวาของต้นไม้ใหญ่ โอเค โอ้ลูกดอเข้าไปใต้ต้นไม้เดี๋ยวไปดูครับ น่าจะขึ้นไม่ยากครับเพราะลูกมันอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ ไป ช็อต2ครับตีอยู่ใต้ต้นไม้พอดีเลยครับ ก็ขึ้นก็จะไม่เกี่ยวกับต้นไม้แล้วเหลือระยะประมาณ130หลาครับ บ่อทรายเพียบเลยครับด้านขวาน่าจะเกือบมองไปเยอะมากเหมือน 7-8 บ่อเลยครับดักอยู่ ระยะเราใช้ pitching wedge ครับ เอามาจับโชกนิดนึงแล้วตี พันเข้าไปครับตีแทงเข้าไป เล็งธงเลยครับ ตีไม่ค่อยโดนเลย โอเค ปะ มาลุ้นพัดครับ ตีไม่ออนเหลืออยู่ ประมาณคืบหนึ่งครับให้ลายขวา โอ้ น้ำหนักเบาอีกแล้ว เฮ้ย โอเค เก็บพาไปครับหลุมนี้ปะ มาหลุม16ครับ วิวสวยๆแต่ยากครับ ด้านขวาเป็นแอ่งน้ำนะครับเป็นอุปสรรคถ้าตีบานขวาก็จะมีโอกาสเล่นยากหน่อย เราเล็งไปหลัก150ซ้ายมือเลยครับ445หลา ที่รอยัลฮิลครับ โอเค แอร์เวย์ครับ น่าจะเหลือประมาณเกือบ150โซนนี้ครับเดี๋ยวไปดูครับปะ ช็อต2ครับระยะประมาณ162หลาครับ ธงปักหลังสุดครับผมเลือกใช้เหล็ก8นะครับ ลมหอบไปขวานิดหน่อยครับ โอ้ลูกตกแล้วไหลกลับมาอยู่แอ่ง โอ้ย backspin มาอยู่แอ่งครับเดี๋ยวไปดูวิธีเล่นปะ พัดทางขึ้นครับ ประมาณ23หลาครับลายซ้ายขึ้นเยอะมาก ตัวนี้เป็นแอ่งค่อนข้างสูงครับน้ำหนักมันจะยากมากเวลาเรากะพวกอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเลยออกมานิดนึงครับ ผมน่าจะเลือกเล่นชิปน่าจะดีกว่า แต่พัดน้ำหนักมันกะยากหน่อย พอขึ้นไม่แน่ใจว่าต้องขึ้นเท่าไหร่ พอเลยธงไปก็เป็นทางลงครับ แรงมากครับป่ะเดี๋ยวไปดูว่า จะประมาณไหนมาแคดดี้มาเลย เลยธงไป เลยธงไป ระยะน่าจะเลยไปเกือบ2 หลาครับเดี๋ยวไปลุ้น putt par กัน โอเค มา save par เหนียวๆครับ ระยะประมาณ29ลายน่าจะประมาณหลุมหนึ่ง putt par 29โอเค เอาตัวรอดจากหลุมนี้ไปครับพาไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่หลุม17ที่ รอยัล ฮิลส์นะครับ584หลาครับเป็นแท่น tee off ที่ทำใหม่ไกลขึ้นกว่าเดิมครับต้นไม้ต้นใหญ่นู้นประมาณ300นิดๆครับ เพราะ น่าจะอยู่โซนๆก่อนต้นไม้ครับ เอาให้อยู่เฟเวย์ก่อนพา5โอเค โอเคอยู่ก่อนถึงต้นไม้ครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่าช็อต2จะสู้ข้ามน้ำหรือว่าวางเดี๋ยวไปดูครับ วางแผนช็อต2ครับ จากจุดที่ผมอยู่นะครับถึงต้นไม้ที่อยู่หน้ากรีนประมาณ280ตีเข้าไปลึกๆก็ไม่ค่อยดีครับเพราะตีช็อต3ขึ้นกรีนยากหน่อย ผมจะวางไปให้เหลือประมาณ100หลาหรือ100นิดๆนะครับ ผมเลือกระยะประมาณ220ครับจะเหลือประมาณ100หลาครับ ผมเลือกใช้ไฮบริดเลย ช็อตต่อไปจะได้ขึ้นกรีนง่ายหน่อย โอเคน่าจะเหลือประมาณ100หลาประมาณนะครับ น่าจะขึ้นกรีนง่ายโอเคปะ มาดูช็อต3ครับ ธงอยู่ซ้ายของต้นไม้นิดนึงนะครับ ระยะผมประมาณ110หลาครับผมก็เลือก wedge 52องศานะครับที่ผมวางแผนที่ขึ้นระยะ110เพราะว่าถ้าผมตีไม้3ไปมันจะเข้าไปถึงประมาณนู้นนะครับเวลาขึ้นกรีนจะเล่นยากละมันจะต้องเล่นต่ำแล้ว control ยากหน่อย เราตีขึ้นมาวางระยะประมาณ100หลาครับ น่าจะ work สุดละ มาดู110ครับเข้าธงแล้ว โอเค น่าจะได้พัตเบอร์ดี้ครับเดี๋ยวไปดู ปะ นะครับ ความยากของหลุม17ครับก็คือต้นไม้ต้นนี้ครับใหญ่ๆนี่แหละถ้าเราตีมาอยู่ อาณาบริเวณประมาณ80หลา หรือต่ำกว่า80หลาจะเล่นยากนิดนึงครับเพราะว่าบอลจะลอยข้ามยากนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ระยะเราสามารถบุกมา แล้วระยะ เลยหรือไปอยู่ใต้ต้นไม้จริงๆนะครับใต้ต้นไม้ค่อนข้างไปฝั่งด้านหลังฝั่งนู้นนะครับ ของนู้น มีโอกาส จะเล่นง่ายนะครับก็คือชิปขึ้นกรีนได้ง่ายๆอยู่แต่มันจะยากหน่อยเพราะใต้ต้นไม้มันเป็นหญ้ามาเลทั้งหมดเลยครับโอกาสที่ลูกจะวิ่งผ่านก็ยากหน่อยนะครับ วิธีเล่นง่ายสุดก็คือวางระยะปลอดภัยก็คือระยะประมาณ 80 ถึง 100 หลาเนี่ยครับอยู่ในช่วงนี้น่าจะเล่นง่ายหน่อย นะครับสังเกตเวลาเด็กบุกมาเนี่ยครับพอบุกมามันก็จะต้องไปเล่นลูกสั้นรอบๆกรีนแบบนี้ครับ นะครับ เมื่อกี้ตีมาครับมา on อยู่ หน้าธงก่อนถึงธงประมาณ6หลา ลูกนี้จะให้ลายประมาณ เลยวงกิฟนะครับซ้าย เดี๋ยวพัดลาย side heel หน่อย ให้ลาย เยอะไปนิดนึงแต่น้ำหนักโอเค มาถึงหลุม18ครับพา4ตีเข้าหาคลับเฮาส์นะครับ หลุมนี้จะค่อนข้างยากหน่อยนะครับมันมีทรายอยู่ขวามือเนี่ยครับระยะขอบทรายบนประมาณ280หลาเพราะฉะนั้นโอกาส carry ข้ามมันยากเพราะฉะนั้นเราเล็งไปทางซ้ายนะครับปลอดภัยหน่อย เล็งไประหว่างหลัก152หลักนะครับ หลุมนี้ถ้าไปหลุดไปด้านซ้ายน่าจะเล่นง่ายกว่าด้านขวาเยอะ โอเค ลูก ใกล้บ่อทรายหน่อยโอเค ไม่ตกทรายครับอยู่ซ้ายของบ่อทราย โอเคไป ช็อต2เหลือระยะประมาณ193หลานะครับ ปกติระยะนี้จะตีเหล็ก5แต่ว่า ลายมัน slope หน้าสูงหน่อยก็เลยเอาเหล็ก4มาจับ choke หน่อยนะครับ ลมจากซ้ายไปขวากึ่งทวนหน่อย โอเค ออกขวา โอเคน่าจะอยู่ขวากรีนครับ เดี๋ยวไปดู ไป ตีเหล็กออกขวามาครับ ลมหอบออกมาขวาเยอะเลย ชิปไปประมาณ 25 หลาถึงธงครับ ผมเลือกใช้เวท 56 องศา เล็งขวาหน่อย โอเค เฮ้ย เบา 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 โอเค มันมีเนินก่อนถึงนิดนึงครับ แล้วก็ลายขวาไม่พอ เซฟพาระยะ 3 ฟุตครึ่งครับ โอเค หลุมสุดท้ายจบพาร์